สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปท่าดิบเพลงรักไม่รักนะครับมีทั้งหมดสี่แบบนะครับ แบบที่หนึ่งนะครับสามสี่ หนึ่งและสองและสามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปดแบบที่สองครับถอยหนึ่งและสองสามและสี่กำลังหันครับห้าหก เจ็ดและแปดแบบที่สามครับหนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหก เจ็ดและแปดแบบที่สี่ครับ หนึ่งสองสามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปดและเราต้องใส่และไว้ก่อนนะครับชุดที่สองฝั่งนี้นะครับ หนึ่งและสองและสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดสองและสองสามและสี่ห้าหก เจ็ดและแปดสามและสองสามและสี่ห้าและหก เจ็ดและแปดสี่สองสามและสี่ห้าและหก เจ็ดและแปดและหนึ่งและสองและสามและสี่ห้าและหก เจ็ดและแปดหนึ่งและสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหก เจ็ดและแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหก เจ็ดและแปดและหนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหก เจ็ดและแปดหนึ่งและสองสามและสี่ห้าหก เจ็ดและแปดหนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหก เจ็ดและแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดและ ต่อไปจะเป็นการเต้นเข้าเพลงนะครับ
รักไม่รักแล้วไม่อยากบอกกันพอเดินผ่านก็ส่งรอยยิ้มเล่นหูเล่นตาทำตากรุมกริ่มอยากถามจริงๆยิ้มเพราะอะไร ยังสงสัยทำไมยิ้มมาหรือเอาสายตาเป็นหน้าต่างใจ ขอบคุณด้วยนะที่ช่วยยิ้มให้หนาวนอกร้อนในยามที่เห็นยิ้มคุณ แค่ยิ้มแค่ยิ้มนะเนี่ย แค่ยิ้มแค่ยิ้มนะเนี่ยเหมือนมีดีกรีเพิ่มพูนเหมือนได้ไออุ่นไม่ต้องควักทุนแต่ว่ามีกำไร ขอบคุณด้วยนะคุณพระช่วยวันนี้หล่อรวยผิดตาหรือไรเขาจึงดูแปลกแจกยิ้มก็ไม้เขาจึงดูแปลกแจกยิ้มก็ไม้ขอบคุณหลายๆที่ส่งยิ้มให้มา รักไม่รักและไม่อยากบอกกันพอเดินผ่านก็ส่งรอยยิ้มเล่นหูเล่นตาและทำตากรุมกริ่มอยากถามจริงๆยิ้มเพราะอะไร ยังสงสัยทำไมยิ้มมาหรือเอาสายตาเป็นหน้าต่างใจขอบคุณด้วยนะที่ช่วยยิ้มให้หนาวนอกร้อนในยามที่เห็นยิ้มคุณ แค่ยิ้มแค่ยิ้มนะเนี่ยแค่ยิ้มแค่ยิ้มนะเนี่ยเหมือนมีดีกรีเพิ่มพูนเหมือนได้ไออุ่นไม่ต้องควักทุนแต่ว่ามีกำไร
และหกเจ็ดและแปดสองและสองสามและ
ขอบคุณด้วยนะคุณพระช่วยวันนี้หล่อรวยผิดตาหรือไรเขาจึงดูแปลกแจกยิ้มก็ไม้เขาจึงดูแปลกแจกยิ้มก็ไม้ขอบคุณหลายๆที่ส่งยิ้มให้มา รักไม่รักและไม่อยากบอกกันพอเดินผ่านก็ส่งรอยยิ้มเล่นหูเล่นตาและทำตากรุมกริ่มอยากถามจริงๆยิ้มเพราะอะไร ยังสงสัยทำไมยิ้มมาหรือเอาสายตาเป็นหน้าต่างใจขอบคุณด้วยนะที่ช่วยยิ้มให้หนาวนอกร้อนในยามที่เห็นยิ้มคุณ แค่ยิ้มแค่ยิ้มนะเนี่ยแค่ยิ้มแค่ยิ้มนะเนี่ยเหมือนมีดีกรีเพิ่มพูนเหมือนได้ไออุ่นไม่ต้องควักทุนแต่ว่ามีกำไร ขอบคุณด้วยนะคุณพระช่วยวันนี้หล่อรวยผิดตาหรือไรเขาถึงดูแปลกแจกยิ้มก็ไม้เขาถึงดูแปลกแจกยิ้มก็ไม้ขอบคุณหลายๆที่ส่งยิ้มให้มา
ครับอย่าลืมนำไปฝึกนะครับ